เอ๋ยพุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตาย พุทธ พุทธ
ทีนี้ตามลำดับตัวอักษรก็มาถึงคำว่า โกกิลามันขึ้นคำสระโอแล้ว คำว่าโกกิลาตามตัวหนังสือก็แปลว่านกกระเหว่าหรือดุเหว่า ทำไมเอาคำนี้มาพูด ในฐานะเป็นปทานุกรมธรรมะ เพราะว่าเมื่อได้อ่านดูหรือรวบรวมดู หลายทิศทางแล้วก็พบว่าไอ้นก กระเหว่า นี่มีอยู่ใน หนังสือหนังหาคัมภีร์ตำรับตำราหลายแขนงด้วยกัน แล้วกลายเป็นนก ที่เป็นปริศนา หรือนกที่เป็นปัญหา ยากแก่ การตีความหมายหรือการตีค่าของมัน คติของคนไทยที่ได้มาจากประเทศอินเดีย ก็ว่าเป็นนกที่ถือกันว่ามีเสียงเพราะกว่านกทั้งหลาย จะต้องเสาะหามาเลี้ยงประจำบ้านเรือนประจำ ราชอุทยาน นี่ก็ค่าของมันก็มีไปในทำนองนี้ ที่ถ้าคติของไทยแท้ ไอ้นกกระเหว่านี่เป็นนกอันธพาล มันคดโกงเหลือประมาณ มัน เที่ยวไข่ลงไปในรังของอีกาหลอกให้อีกาฟักซึ่งก็เป็นความจริง ก็เป็นนกอันธพาล หรือไม่พึงปรารถนา ที่ในคัมภีร์ของทิเบต ได้ยกย่องไอ้นกกระเหว่านี่ เป็นจอมแห่งนก ในทางสติปัญญา อบรมสั่งสอนบรรดานกทั้งหลาย ที่เข้ามาเป็นสานุศิษย์ เป็นผู้ ให้โอวาทแก่นกทั้งหลายอย่างนี้ไปก็มี คงจะเป็นเพราะความฉลาด ในสันดานของมัน ถึงขนาดไป ไข่หลอกให้คนอื่นช่วยฟักก็ได้ ปัญญามันใช้ไปอย่างนั้นมันก็ไปอย่างนั้นแต่ถ้าปัญญามันถูกใช้มาในทางที่ถูกต้องมันก็ตรงกันข้ามหรือว่าดี เท่าเท่ากัน นี่เรียกว่าไอ้นกตัวเดียวกันนี่ถูกมองกันไปในหลายแง่หลายมุม ต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นเครื่องแสดงอย่างหนึ่งว่าสิ่งสิ่งเดียวกันนั่นเราจะมองมันในแง่เลวแง่ร้าย แง่เสียหายก็ได้ จะมองมันในแง่ดี มีประโยชน์ ก็ได้เหมือนกัน ขอให้ระวังกันไว้ดีๆ อย่าประณามสิ่งใดลงไปโดยส่วนเดียว อย่ายกย่องสิ่งใดขึ้นมาโดยส่วนเดียว มันจะมีได้ทั้งสองส่วน แล้วแต่ว่าจะมองกันในแง่ไหน ถ้าเราก็เอาแต่ในแง่ที่ดีหรือมีประโยชน์ มาใช้ให้เป็นประโยชน์ ที่ไม่ดีของมันก็อย่าไปสนใจกับมันก็แล้วกัน เดี๋ยวนี้เรากำลังงงไม่รู้ว่าจะเอาคติจากไอ้นกกระเหว่าได้อย่างไร ดูมันจะเอาไว้ร้องตู้ให้คนอื่นก็ตกใจเล่นอย่างนี้มันก็ เป็นเด็กอมมือ ก็อย่าลืมว่าเราอาจจะมีลักษณะเป็นคนคดโกงอย่างนกกระเหว่านั่นอยู่โดยไม่รู้สึกตัวก็ได้ อย่าได้ประมาทเลย เราจะกำลังเป็นนกกระเหว่าที่คดโกงอยู่ในโลกนี้ก็ได้ ขอให้ระวังให้มาก